สวัสดีค่ะที่นี่สวีเดนนะคะเช้านี้นะคะ หนาวนะคะหนาวจะบอกว่าหนาวนะคะมีควันออกปากแล้ว ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ศูนย์องศานะคะลงอย่างรวดเร็วนะคะเราจะไปทำงานแล้วนะคะ อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วนะคะพี่น้องค่ะ จากที่เมื่อวานแปดองศานะคะเช้านี้ศูนย์องศานะคะ มาดูรถของเราเราจะโชว์รถ <laughs> เราจะโชว์รถ หน้ารถนะคะหน้ารถของเรานะคะ นี่ น้ำแข็งเกาะแล้ว น้ำแข็งเกาะแล้วนะคะดูนะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ขูดน้ำแข็งอีกแล้วนะคะเริ่มเทศกาลขูดน้ำแข็งนะคะ ดูหลังคารถนะคะ นี่ ศูนย์องศาก็จะประมาณนี้นะคะขับขี่ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ไม่หนานะคะไม่หนาเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะใช้ที่ขูดนะคะแล้วก็เปิด เปิดเอ่อ ไล่ฝ้ากระจกนะคะดูนี่ น้ำแข็งนะคะ แค่บางๆนะคะวันนี้ เริ่มเทศกาลขูดกระจกแล้วค่ะ ประเทศสวีเดนนะคะเริ่มแล้วนะคะเริ่มหนาวแล้ว นี่น้ำแข็งนะคะ ถ้าน้ำแข็งแบบนี้ขูดง่ายเขายังไม่เป็น เขายังไม่เยอะนะคะ ก็เลยจะง่าย ไม่มีนะคะตรงนี้ ฝั่งนี้ไม่มี แต่ข้างหลังมี น้ำแข็งข้างหลังเขาละลายเองนะคะเพราะว่ามีเอ่อนี่ที่ทำความร้อน ข้างนี้ต้องขูด ติดอูด อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมออกเดินทางนะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้ว ตอนนี้ก็กระจกก็ใสแล้วนะคะ ใสแจ๋วแล้วขับได้แล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ หนาวอย่างนี้เราก็ต้องขับขี่อย่างระมัดระวัง เพราะว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนล้อนะคะ เป็นล้อของฤดูหนาวนะคะ ไปแล้ว ทำงานค่ะ บ๊ายบาย ให้ดูว่า